สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของ follower หรือว่าติดตาม Instagram นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะ คลิกเข้ามากรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะที่สำคัญติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็ได้นะก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ Instagram ได้เลยเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ Instagram เพิ่มผู้ติดตามตรงนี้ได้เลยนะผมบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมคำอธิบายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยมาในส่วนของลิงก์ไป copy ลิงก์โปรไฟล์นี้เพื่ออยากเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะครับเป็นโปรไฟล์นี้นะผม copy แล้วกดวางไลน์เลยนะครับแล้วใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มสัก100ผู้ติดตามเลยแล้วกันนะครับแล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะผมขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับผมในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อก็จะบอกออเดอร์ต่างที่เราเคยสั่งซื้อไปนะตรงนี้ก็เป็นวันที่นะผมเลขรหัสออเดอร์ก็บอกอยู่ตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้นะผมด้านขวาสุดตรงนี้ก็เป็นสถานะรอดำเนินการนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะ อันในส่วนของเมนูบริการนะจะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เอาแนะนำให้กับเราเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถ สั่งซื้อบริการได้ที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะอันในส่วนของเมนูเติมเงินเนาะยังมี2ช่องทางการเติมเพื่อนๆเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code หรือว่า True Money Wallet นะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code เลยละกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดจ่ายได้เลยนะขึ้น QR code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนเพื่อนก็สามารถ copy ลิงก์ตรงนี้ลงไปแชร์คนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผมหรือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะในส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ได้ฟรีๆที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถกดวางลิงก์ตรงนี้ใส่จำนวนที่ต้องการและกดรับของขวัญได้เลยนะจะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆเลยนะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะก็มีแจกให้กับเราฟรีๆเลยนะครับอันนี้ส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆก็สามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้กรอกรายละเอียดต่างๆไปแล้วจะได้มาไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะและกดส่งตั๋วไปได้เลยหรือว่าเพื่อนจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์คลิกเข้าไปเป็น QR code เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของผู้ติดตามที่ผมเพิ่มไปน่าจะเพิ่มมาแล้วต้องขอเช็คดูก่อนนะตอนนี้163คนเนี่ยเรากด refresh ดูเลยนะ ยังไม่เพิ่มนะยังรอสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์ของเราก็ run ตามคิวนะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะผมถ้าเกิดยอดผู้ติดตามยังไม่เพิ่มขึ้นมาก็รอสักครู่หนึ่งนะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้กับเพื่อนๆนะผมตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ผู้ติดตามของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยนะผมก็ไม่นานมากนะผมก็แป๊บเดียวเองเท่านั้นนะยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPESMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆแล้วก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ